เพราะอะไร มันวุ่นวายครับเงินน่ะนะ แล้วมันทำให้เราเสียสมณสารูป แล้วพระธรรมวินัย พระพุทธเจ้าเขาบอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่รับซึ่งเงินซึ่งทองครับ โยมจัดการกันให้หมดไปแก้กฎหมายเนี่ยวัดเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของโยมไป เจ้าอาวาสไม่ต้องไปยุ่งครับ พอยุ่งก็เลยกลายเป็นหวง หวงผลประโยชน์ หวงวัด หวงวา วัดกูของกู ยังกับเงินตัวเองสร้าง ที่โคราชเนี่ยที่เป็นข่าวอยู่เนี่ย เหตุผลมันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการละเมิดพระธรรมพระวินัยตัวเดียวเลย เงินทอง เงินทองตัวเดียวเลย แม้แต่พระพม่าที่เข้ามาเป็นเจ้าอาวาสในประเทศไทยถามหน่อยครับว่า เป็นได้ยังไง แล้วพระไทยที่มีคุณภาพมันหมดแล้วเหรอ มันบ่งบอกถึงอะไรครับ มันบ่งบอกถึงอะไรครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วไล่พระลูกวัดซึ่งเป็นคนไทยหนีหมด แล้วที่โคราชนี่อยู่สีคงสีคิ้วที่เป็นข่าวอยู่นี่ ก็จริงๆไม่ได้มีอยู่แค่นี้ครับ ทุกวัดเป็นหมดครับ ปัญหาคือเจ้าอาวาสนั้นอยู่วัดเรียกว่าสนองกิเลสด้วย ถ้าเราหยุดเรื่องปัญหาเงินทองเรื่องเดียวอะจบ เรื่องเงินเรื่องทองถ้าหยุดเรื่องนี้เรื่องเดียวจบกับผลประโยชน์ ผลประโยชน์มันอยู่เหนือพระธรรมพระวินัยก็เลยทำให้พระสงฆ์องค์สามเณรไม่เป็นพระเป็นสงฆ์ให้ ไม่เป็นภิกษุ คุณดูสภาพสิ อยู่กินข้าวเขาครับ แต่บอกว่าเป็นพื้นที่อธิปไตยของวัด ไปเอาอะไรคิด บ้านวัดโรงเรียน มันต้องพึ่งพาอาศัยกัน บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ปัญหาคือหนึ่งครองตนไม่ได้ สองครองโยมไม่ได้ สามครองวัดไม่ได้ ครองตนก็คือครองตนสำรวมในสิกขาบท ไม่รับเงินรับทอง ไม่ละเมิดพระธรรมพระวินัย ไม่มักมากในเงินในทอง ไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ครับ เงินนี้มันไม่มีความจำเป็นต้องไปยุ่งครับ ให้เป็นเรื่องของโยมไปแก้กฎหมาย ถ้าไม่แก้กฎหมายเรื่องนี้มีแต่ตายกับตายครับ พระสงฆ์องค์สามเณรนั่นแหละจะพังเอง ภิกษุพังเองครับ จากความมักมากในเงินในทองของคนไม่กี่คนนะ เราดูสิครับ เราดูที่เป็นข่าวเป็นข่าวอยู่เนี่ย แล้วถามว่ามันเกิดจากมูลเหตุมันเกิดจากอะไร ทุกคนรู้หมด เกิดจากเงินตัวเดียว ถามว่าเมื่อเกิดจากเงินตัวเดียวทำไมไม่มีใครคิดจะแก้ไข ทั้งที่ปัญหาเรื่องนี้มันกระทบเป็นวงกว้างต่อพระพุทธศาสนา แล้วมันคือวันนี้เครดิตพระสงฆ์องค์สามเณรแทบจะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่แล้วครับ พระผู้ใหญ่ยังนิ่งดูดาย และขบวนการบริหารจัดการเรื่องนี้มันต้องเด็ดขาดครับ เจ้าอาวาสนี้ เจ้าอาวาสหวงวัดมันเกิดจากอะไร เกิดจากการละเมิดพระธรรมพระวินัยนี่แหละ เกิดจากการปล่อยให้ละเมิด การปล่อยให้พระภิกษุรับเงินรับทองเนี่ยครับ พระธรรมพระวินัยไม่อนุญาตให้รับ แต่เราปล่อยปละละเลย ให้ละเมิดพระธรรมพระวินัย จนสุดท้ายไอ้เงินตัวเดียวเนี่ยครับ ทำให้เราได้เห็นพระหวงวัด เราทำให้เรา แม้แต่พระพม่ายังเข้ามาเป็นเจ้าอาวาสในประเทศไทย แล้วขับไล่พระไทยซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินครับ แผ่นดินบรรพบุรุษของไทยเนี่ยสร้างไว้ให้ลูกหลานไทยครับ แต่คุณไปเอาต่างชาติต่างแผ่นดินมาเหยียบหัวคนไทยอะ ซึ่งมันประหลาดไหมครับ เนี่ยอยู่จังหวัดกาญจนบุรีเห็นไหมครับ พระสงฆ์องค์สามเณรในประเทศไทยเราเป็น คนของแผ่นดินครับเราเป็นคนไทยครับแผ่นดินทุกตารางนิ้ว บรรพบุรุษของเรา รักษาไว้ให้ลูกหลานวันนี้ไม่รู้ไปเอาใครที่ไหนมาก็ไม่รู้ไม่ใช่คนไทยเป็นไม่ใช่คนในแผ่นดินไทย แล้วมาเป็นเจ้าวาดแล้วสุดท้ายไอ้พวกนี้ไม่มีเมตตาแต่ถ้ามีเมตตาเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับมีพรหมวิหารธรรมปัญหาคือถ้าเราหยุดเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย ผลประโยชน์เมื่อผลประโยชน์ไม่อยู่เหนือพระธรรมพระวินัยเนี่ยครับ ก็คือไม่ให้รับเลยครับแล้วเรื่องเงินของวัดเนี่ยเจ้าวาดไม่ต้องยุ่งครับให้มันเป็นหน้าที่อุบาสกอุบาสิกาเขาเอาใครจะลักใครจะขโมยใครจะกินก็ให้เขากินไปเงินวัดเงินสงฆ์นั่นนะ เราอย่าไปอ้างเราอย่าไปสนใจครับเพราะถ้าตราบใดที่เรายังปล่อยให้ พระภิกษุละเมิดพระธรรมพระวินัยกันอยู่แบบนี้ครับแล้วรับเงินรับทองกันอยู่แบบนี้ไม่แคร์พระธรรมพระวินัยกันอยู่แบบนี้มีแต่พังกับพังครับ แต่นี่ไม่ได้เป็นทั้งหมดนะครูบาอาจารย์ที่เป็นฝรั่งเห็นไหมเขาอยู่กับพระรูปอื่นได้ แต่พระไทยบางทีพระไทยคนไทยแท้ๆนี่ พยายามที่จะอยู่คนเดียวเกิดจากอะไรครับ ก็อย่างที่เห็น บางทีถ้าเราดูให้ดีคนพวกนี้มันการที่อยู่หลายๆคนเนี่ยมันทำความชั่วยาก พูดง่ายๆว่าอยากจะกินรวบทุกเรื่องนั่นแหละ แล้วปัญหาเนี่ยมันคือภิกษุพวกนี้ผลประโยชน์ตัวเดียวเนี่ยครับมันทำลายวัดวารามของเราอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องอื่น หากเราหยุดผลประโยชน์พวกนี้หยุดกลุ่มผลประโยชน์พระธรรมพระวินัยไม่ให้รับอยู่แล้วเงินกับทองเนี่ย ฉะนั้นเราชาวพุทธจะคัดกรองน้ำเสียออกจากน้ำดีได้อุบาสกอุบาสิกาต้องเรียนรู้วินัยบัญญัติของพระ ท่านรู้ไว้ว่าทานของพระพุทธเจ้าไม่มีแม้แต่คำเดียวที่อนุญาตให้พระรับเงินรับทองไม่มี ถามว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นในบ้านเราเมืองเราครับ พระสงฆ์องค์สามเณรนั้น เอาแค่ผ้าเหลืองแต่ไม่เอาวินัยบัญญัติใครเอาวินัยบัญญัติมาพูดโอ้ยยังกับผีโดนน้ำร้อนแล้วโดนด่ากันสาดเสียเทเสีย แล้วเราชาวพุทธในประเทศไทยเนี่ยครับ อุบาสกอุบาสิกาคุณก็คือพุทธบุตร เจริญพรยศศิลามณี เราคือพุทธบุตร อุบาสกอุบาสิกาก็คือพุทธบุตรมีสิทธิ์พระพุทธองค์นั้นให้เราประกาศศาสนาในการประกาศศาสนาก็คือเปิดเผยพระธรรมพระวินัยไม่ใช่ปกปิดนะครับ พอปกปิดอย่างนี้สิ่งที่มันเสียหายคือ วงการสงฆ์ย่อยยับป่นปี้เพราะอะไรเพราะพระภิกษุ ที่บวชเลี้ยงญาติพวกนี้ที่บวชโดยไม่แคร์พระธรรมพระวินัยเนี่ยที่บวชเข้ามาหาเงินเลี้ยงญาติเนี่ยมองเอาผลประโยชน์เป็นตัวตั้งไม่ได้เอาพระธรรมวินัยเป็นตัวตั้ง วัดเนี่ยเราสร้างด้วยเงินญาติโยมหมดนับร้อยนับพันล้านแต่ละวัดเนี่ย แต่ถามว่าให้เจ้าวาดอยู่คนเดียวอะเจริญพรคุณโยม ให้เจ้าวาดอยู่คนเดียวมันไม่ได้มีแค่วัดนั้นนะทุกวัดในประเทศไทยเป็นหมดครับจะหาเจ้าวาดที่ไหนที่มีพรหมวิหารธรรม ถ้าตราบใดที่คุณยังเอาเงินเป็นตัวตั้งเนี่ยครับการขับเคลื่อนพระศาสนาขับเคลื่อนด้วยเงินทั้งที่พระพุทธเจ้า45 พรรษาเนี่ยไม่มีพระภิกษุรูปใดในสมัยพุทธกาลเขารับเงินรับทองแม้แต่รูปเดียว แล้ววินัยบัญญัติก็บอกอยู่แล้วว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่รับซึ่งเงินในทองไม่ยินดีในเงินในทอง และหนักสุดขับหันไปทิ่มแทงผู้ที่เป็นกองหนุนน่ะ กองหนุนก็คือทายกทายิกาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเนี่ย เป็นไปได้ไหมครับที่เราพระสงฆ์พระองค์สามเณรจะประกาศเลยฉันไม่รับแม้แต่บาทเดียวอาตมาคนหนึ่งแหละประกาศเลยไม่รับอ่ะ ถึงแม้อยู่เนี่ยอาตมาอยู่เนี่ยจะไม่ขอยุ่งเด็ดขาดเลยให้เป็นเรื่องของโยม เพราะอะไรมันวุ่นวายครับเงินน่ะนะ แล้วมันทำให้เราเสียสมณสารูปแล้วพระธรรมวินัยพระพุทธเจ้าเขาบอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่รับซึ่งเงินซึ่งทองครับโยมจัดการกันให้หมดไปแก้กฎหมายเนี่ยวัดเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของโยมไปเจ้าวาดไม่ต้องไปยุ่งครับพอยุ่งก็เลยกลายเป็นหวง หวงผลประโยชน์หวงวัดหวงวาวัดกูของกูอยากเงินตัวเองสร้าง ได้สร้างไหมและที่สำคัญกินข้าวชาวบ้านครับแต่ถามว่าทำไมไปด่าชาวบ้าน เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดควรที่จะจัดการ พระภิกษุเจ้าวาดอยู่กับชาวบ้านไม่ได้ ท่านปล่อยไว้มีแต่จะทำลายศรัทธาญาติโยมที่มีต่อพระภิกษุ ภิกษุแบบนี้มีอย่างเดียวครับ ตัดหางครับนั่นคือให้อยู่ในวัดถึงอยู่ในวัดก็ไม่ควรให้มีตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งแห่งหนครับ หนึ่งครองตนไม่ได้สองครองวัดไม่ได้สามครองศรัทธาญาติโยมยังไม่ได้เลย ท่านเอาบรรทัดฐานอะไรอ่ะ ใช่ไม่ใช่ แล้วถามหน่อยว่าเราคือทุกวันนี้สิ่งที่เราควรที่จะอนุเคราะห์ญาติโยมนี่สังฆทานไอ้พระไตรนี่หยุดเวียนกับหยุดเวียนไม่งั้นร้านสังฆทานที่อยู่คู่สังคมไทยมานับร้อยปีนี่ชิบหายหมดครับ เจ๊งหมดแล้วถามว่าทุกวันนี้เอาสังฆทานนี่มาขายแข่งโยม มันหยุดได้แล้วครับหยุดรับเงินรับทองหยุดเด็ดขาดโยมก็หยุดใส่ซองใส่ซองหยุดโอนครับหยุดทำบุญด้วยเงินแสนหยุดทำบุญด้วยเงินล้านครับ ออกกฎหมายกฐินผ้าป่านั้นเป็นโยม 100% เลยบริหารเงินกฐินผ้าป่านะพระไม่ต้องยุ่ง เพราะปัญหามันเยอะครับแทนที่บวชแล้วจะเป็นเงินเนี่ยมันคือตัวกิเลสเลยความโลภ ได้มา500อยากได้1,000เนี่ย กราบนมัสการครับผมพระอาจารย์จริงๆแล้วประเด็นเนี้ยมีแต่พระใหม่ๆนะอย่างอาจารย์มหาภานุวัฒน์ท่านก็สู้ จริงๆพระใหม่ๆพระหนุ่มๆเขาสู้เพราะอะไรเขาเห็นภัยในทางพระพุทธศาสนาของเรา เพราะวันนี้พระสงฆ์องค์สามเณรท่านต้องรู้ว่าถ้าเราไม่เอาความจริงมาพูดนี่จะวิกฤตศรัทธามากกว่านี้อีก ถ้าเราไม่หยุดเนี่ยเราต้องหยุดทุกคนต้องหยุด ต้องหันกลับมามองว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับพระสงฆ์องค์สามเณรครับเขาไม่ได้ ศรัทธาในพระรัตนตรัยของญาติโยมไม่ได้เสื่อมครับไม่ได้เสื่อมแม้แต่นิดเดียวเขาอยากจะศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าใจจะขาดเพียงแต่เราพระสงฆ์องค์สามเณรนั้นเน้นที่จะปิดบังสิ่งที่พระพุทธเจ้าเปิดเผยพระพุทธองค์บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมที่เราแสดงแล้วเนี่ยเป็นของตื้นปรากฏเปิดเผยแยกขยายแล้วดันไปกบพระธรรมของพระองค์ปิดบังเอาไว้ไม่ให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายรู้ธรรมรู้วินัยของพระกลัวอะไรครับกลัวหาเงินไม่ได้แล้วเงินทองรถหรูพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นกามคุณสุดท้ายคุณญาติคุณโยมที่เจ็บปวดที่สุดจริงๆแล้วอาตมาน้ำตาตกในนะก็คือการฟ้องพระฟ้องชีฟ้องโยม ไอ้ฟ้องโยมนี่ไม่ควรเลย อย่าแตะโยมนั่นน่ะ แม้เขาจะมาขโมยของในวัดเนี่ย วินัยบัญญัติยังไม่ได้อนุญาตให้ฟ้องนะครับ เพราะพระไม่มีสมบัติครับ เราหยุดมีสมบัติสิ เราหยุดมีสมบัติ เราไม่ต้องมีสมบัติครับ แล้วญาติโยมเดี๋ยวเขาก็กลับมาครับ พระสงฆ์องค์สามเณรปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เขากราบนะ การที่เขาเอาข้าวให้ปั้นหนึ่ง โอ้ย นอบน้อม ก็คงประมาณนั้นครับพระอาจารย์ ขี้เกียจไปเถียงด้วย มีแต่คนเก่งๆ ทุกวันนี้ในประเทศไทยทานของพระพุทธเจ้ายังแยกไม่ออกเลยว่าทานจริงๆ คืออะไร ปัญหาคือเราต้องเอาความจริงมาพูด เราต้องพูดด้วยความเมตตาโยม เราต้องพูดโดยไม่หวังที่จะเอาเงินเอาทองโยม ให้โยมเขาเก็บไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขาเถอะ เพราะยังไงเราก็มีภัตตาหารในบาตรอยู่แล้วครับ ถ้าพระสงฆ์องค์สามเณรปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ญาติโยมเขาจะปวารณาเอง ใช่ครับพระอาจารย์ ถามว่า ณ เวลานี้สิ่งที่เราได้เห็นเนี่ย ถามก่อนครับ จังหวัดกาญจนบุรีเกิดอะไรขึ้น ทำไมพระพม่าจึงกลายมาเป็นเจ้าอาวาส สุดท้ายไล่พระไทยออกจากวัด ไม่ได้ ภัตตาหารถ้าไม่ได้ประเคน ถ้าเป็นพระปฏิบัติก็ฉันไม่ได้ ปฏิบัติไม่ปฏิบัติก็ต้องฉันไม่ได้อยู่แล้วแหละ มันก็จะเป็นภัตวิบัติ ภัตวิบัตินั่นก็คือเป็นภัตที่ทำกัปปิยะไม่ขึ้น กัปปิยะไม่ได้ ฉันไม่ได้ โยมเดินถือหม้อแกงเนี่ยมาถึงกลางศาลานี่ แล้วปรากฏว่าไม่มีคนถือช่วย พระไปช่วยเขานี่ ภัตนั้นฉันไม่ได้ทั้งวัดเลยนะครับ มันเป็นภัตวิบัติ คือเขายังไม่ได้ประเคนครับ ใช่ครับ เนี่ย สิ่งที่พระอาจารย์เอายกทั้งบาลีทั้งภาษาไทยมาให้ฟังนี่ มันเป็นภัตวิบัติ ทำกัปปิยการกไม่ขึ้น เขาเรียกว่าทำกัปปิยะไม่ได้ เราถ้าเอาพระธรรมพระวินัยจริงๆ พระสงฆ์องค์สามเณรเนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นเนื้อนาบุญของแม้แต่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะครับ แม้แต่นาคทั้งหลายเนี่ยก็เป็นเนื้อนาบุญของเขา เพราะเทวดาก็คือนาคก็คือเทวดา ฉะนั้นพระสงฆ์องค์สามเณรเนี่ยสุดแล้วครับ อยู่ที่พระสงฆ์องค์สามเณรเราเนี่ย เราต้องตีโจทย์เรื่องนี้ให้แตก ตีโจทย์เรื่องนี้ให้แตก เหตุแห่งความเสื่อมเกิดจากอะไร มันเกิดจากอะไร มันไม่ได้เกิดจากภิกษุในธรรมวินัยนะครับ แต่มันเกิดจากกลุ่มที่อาศัยคาบของพระภิกษุ แล้วหาเงินหาทองกันแบบไม่ได้แคร์ธรรม ไม่ได้แคร์พระวินัย แล้วพระสงฆ์องค์สามเณรที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย ท่านอยู่ในกรอบของศีล อยู่ในธรรมนี่ พลอยโดนหางเลขไปด้วย ณ เวลานี้สิ่งสำคัญพระสงฆ์องค์สามเณรเราไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะอดครับ เราเอาพระธรรมพระวินัยของพระพุทธเจ้ามาสอนครับ อยู่ที่ไหนก็ไม่มีอด ไม่มีคำว่าอด เชื่อเถอะครับว่าหากเราปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัยนี่ พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพนี่ ไม่ทำให้เราอดครับ ไม่อด แล้วเราจะเจริญงอกงามด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ อย่าไปกลัวครับ สุดท้ายญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายก็กลับมา ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เท่าผู้ที่เจริญด้วยสิกขาบทเนี่ย สำรวมในสิกขาบทของพระพุทธเจ้า สิกขาบทที่พระองค์บัญญัติไม่ยังความฉิบหายให้แก่ภิกษุสามเณรครับ